สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยบอยหกล้อซิ่งดินด่วนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ กลับมาจากล้างรถครับ มาถึงข้าวเต็มพอดีเลยครับผม ข้าวเต็มอุ้มเลยครับ เต็มรถพอดีเลยครับผม เดี๋ยวจะถอยม้าขาว เข้าไอ้นี่ก่อนครับ โอ้ เอาม้าขาวไปล้างมาครับ ส่วนเจ้ายักษ์มาถึงก็ข้าวก็เต็มอุ้มพอดีครับผม เต็มรถเลย โอ้ ปีนี้ข้าวสวยครับ แต่ราคาถูก
โอ้ได้อุ้มเดียวได้อุ้มอุ้มกว่ากว่าเองนี่
อุ้มกวายนะ
เออจะได้นะได้แค่นั้นแหละ โอ้
หวัดดีวัยรุ่น
ไอ้หวัดดีวัยรุ่นแหน
สวัสดีครับโอ้
่
เห็นกดโกผู้สาวนะประกาศประกาศ
วัยรุ่นปิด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 
เตะมาเลย
ให้เตะมาเลยเนี่ย
เออเนี่ย
เตะมา
อือมันไม่กัดแล้วนี่นะ
ตีเลย
ตีเลยแน่
ตีเลย โอ้
จูบมาเลย
จูมาเลย
ไหนได้ข่าวว่าโทรศัพท์ซ่อมหมดเท่าไหร่ครับ
ไหนโทรศัพท์พัง
พันสอง
ฮะ
โทรศัพท์พังใช่ไหม
พันสองเองแหม่ใช้อย่างดีหนอ
นี่มากับเสียติ้นบ่
มากับเสตินเนี่ย
อ๋อ
ไหน
ว่าอย่างดีเลยแหม่พันสองเปลี่ยนให้
อันนี้
ไอ้พันสี่ไม่ได้เลือกตบไม่
ตกอีกรอบ
นี
อีกรอบ่เลยแหน
เดี๋ยวก็พังอีกหรอก
่
อือวัยรุ่นนี่เนาะ
เอา เอานี่
ไอ้เฮียเอาไอ้นี้
เอาพายแยงออกมาแล้ว
ปูพะเย
เดี๋ยวช่วยตาข้าวก่อนเด้ออย่าเพิ่งกลับบ้านนะ
<laughs>
เออ เดี๋ยวไปส่ง
ไอ้ฮีเดี๋ยวไปส่ง
เออเดี๋ยวไปส่ง
เออ <laughs> จะรอดไหมเนี่ย
เอ้ยเอ้ย
นี่ลากมานี้ลากมานี้ นี่จะเทตรงนี้นี่ เดี๋ยวไปไหมนี่
ฮะ ได้ครับ
ฮะ
ได้
ไปบ่อย
เฮ้ย
ที่เราตีตรงนี้เราได้ป่ะ
ไม่ครับ นี่เทนี่แล้ว
ฮะ
ยกเทนอกเลย
เทเทตรงนี้แล้ว
ครับ
เออพี่บอยเอามาเอามาหน่อย
โอ้ยดำออกมา
มันไม่มีฝุ่นละมั้งบอย ฝุ่นละมั้ง
มีก็ทำไงได้ครับ <laughs> พยางปิดแล้ว
ต้องเอาพยางมาเนาะ โอ้มาถึงได้งานไทยเลย
น้อยนนด้วยไปนน
ด้วยเออดึงอันนี้มาให้ตาด้วย
เดี๋ยวเราเอาข้าวมาเทครับผม
เออไม่พาผู้สาวมาตัว
ฮะ
ฮะ
ผู้สาวไปเรียน
โอ้ เวลานั่งกอดกอดทีละสองเลยเนาะ
นั่นแหละพวกท้องเลย
พ่วงสามเลย พ่วงสามเลยอ่ะโอ
สามคน้เลย
คนอะไรมันรอเลยเหรอ ฮะ พี่ไปนน
ไอ้ดีติดไปไหม
สะอาดเลยเหรอล้าง
เฮ้ย ใส่ยังไงบอยใส่อันนี้ข้างบนหรือใส่นั่นข้างบน
ใส่นี่ข้างบนเหรอครับ
หมดเลย
นี่เนาะ
ครับ
ใส่ดำนี่น่ะ
นั่นแหละ
เอาไปรุ่นทางโน้น โอ้วันนี้มาได้ใช้เลย มายางก็ไม่มีแล้วเลย
ไอ้ดีเลยโอ้ย
บุกนะตะแก
ครับ
ตะแกมาจากไหนนะตะแกหรอ
เอ้ยเขาแกมาจากไหน
ผมคือ
อ่าผมคือวัยรุ่นกัมพูชาไอ้เหี้ยแน่
เตะหมาเลย
เตะหมาโอ้แน่
โอ้
ไอ้น้ำน้ำ
โอ
โอ้
โดน
้ ทำบาปทำกรรมแม้กระทั่งแต่หมา วัยรุ่นนี่
เตะหมาเลย
ไปไปดูตรงนั้นเลยมันรั่วน่ะเร็ว
โอ้
โอ้
วัยรุ่นนะดูดิตรงไหนมันมีตรงไหนรั่วบ้าง
รั่วตรงนั้นรั่วน่ะไป
เอ๊ะตรงนี้ก็รั่วนี่ นี่
รั่วเยอะตัวดิ นู่นคือปุ๋ยมัน รั่วที่กายเราตรงนั้น
โอ้ ล้างแบบเอี่ยมอ่องครับเข้าจอดลงจอดรถ ไม่ใช่มันถอยไปได้อีกวะนนท์
ได้เดี๋ยวเอาของลงก่อนถอยมันจะเปิดประตูนั่นจะติดขัง
เออเหลือของเนาะ
เทไปเลย
เออทีแม่งทิ้งเลย
เย่
แน่
ไปเยอะนะ
นู่ครับ
โอ้ทางนี้อย่างแคบเลยพอดีกับรถเลยแหละทางนี่ โอ้จะรอดไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวมาดูสีมือผมบ้างครับ ปกติผมก็เอาเข้าออกเข้าออกหลายรอบอยู่ครับเจ้ายักษ์ ถอยเข้าออกเข้าออกนี่หลายรอบอยู่ครับ ก็เลาะมันจะพอดีเลยครับพอดีเลย พอดีกับล้อเลยครับล้อต้องเบียดนี่เข้าไปเลย
โอ้ได้เที่ยวอย่างเดียว รถจีบแต่สาวพอแล้ว
เริ่มจีบแต่สาวไม่ได้หรอก
วัยรุ่นสาวสาวชื่ออะไร
สาวชื่อโอปอ
สาวชื่อโอปอ
ชื่อโอปอชื่อน้องอ้ำ
อย่าชื่อโอปอชื่อน้องอ้ำ
ชื่อที่รักแคท
ชื่อที่รักแคทอีก
โอ้
เอ็งคนเดียว
เพราะ
เอ็งควงคนเดียวควงสามเลยวะ
นั่นแหละ
โอ้
โอ
กอทีละสามเลยเออธรรมดาเลยนะเหรอรุ่นนี้
้ สุดจัดเลยวัยรุ่นสุดจัดเลยควงทีละสามเลย
สุดจัดเลย
น้องไอ
สุดจัดประหลัดบอก
ไอ้พ่อคันนั้นขึ้นได้ยัง
ไหนครับ
อีกคันนั้นคือไง
คันไหน
ขึ้นได้หมดแล้วครับ
ฮะ
ขึ้นได้แต่เมื่อคืนแล้ว
ได้นอนมาไปถ่ายคลิปอ่ะ
โอ้กลับไปกลับมาสองรอบนะเมื่อวานนี่
เสี่ยบอยธรรมดาที่ไหนตัว เสี่ยติมก็ว่าเสี่ยบอยจอมแผนจอมวางแผน เออ
<laughs>
เสี่ยติมไม่ใช่ธรรมดาแล้ว
นี่นี่นี่วัยรุ่น นี่
นั่นแหละ
นี่มุยเนี่ย
ไหนเตรแบบนี้วะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยรุ่นเนี่ย
นั่นแหละแตรกตรงนี้
นี่ตัวใหญ่แล้วนี่
ไอทีตัวใหญ่นี่
เดี๋ยวรู้เอานะลายไก่กินแน่เลย ตะเพงเกี้ยวแล้วบอก
ตะแพงยังครับ
เข้าอะไรเข้าหนักบอก
เข้าเบาดีแล้วแต่มัน
ใช้รอยหาล้อบอย
อีไม่ใช่ครับมันมันเหลืองแล้วดิ
ฮะ
แกว่ามันเริ่มเหลืองเหลืองแล้ว
มันก็เรื่องมันกันแหละเนาะถ้าเท่ากันแหละไล่ๆกันแหละ
ทำไมเสียงมันดุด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 อย่างงี้วะ เสียงมันรถไอ้ทำท่อเลย
จัดเลย
เทเลยไหมปู
ฮะ
เทเลยไหม
เทเลยนะ
เทเลยมาพี่ว่า
การ
ฮะ
เทเลย
ขับมาเทเลย
นี่ใส่แค่นี้นะ
เดี๋ยวให้วัยรุ่นถ่ายคลิปให้พี่ก่อน
เอามาอีก ตรงนี้
ไปครับเดี๋ยวผม เอ่อ ขอตัว ขับรถมาเทก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม กด subscribe ช่องเสี่ยบอยของเราซิ่งดินด่วนด้วยนะครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม